กูเชิญมึงแล้ว
ฉันเริ่มต้นจริงเกมเลย อ๋อ มันเป็นแรง พูด สีชมพูเป็นอะไรลูกเรือ ลูกเรือก็ไม่แบบ
เราต้องถามมาหามาหากูด้วยวะ
อ่ะ สิ
ขอตัวแฝง
แฝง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 
น่าจะเป็นสามคนเลยเนาะ ใช่ไหม
ไม่รู้นายไม่ได้เอาบัตรมาขี้เกียจใช้
ไม่เอาแบบ
กูก็ไม่ได้เอาบัตรมา
สะสมไว้ก่อนโอ้ อืมดาวน์โหลดแม่งเลย
ท่อเสียงั้นละ มาลองระเบิดกัน
เฮ้ยเดี๋ยวดีกว่ามีอะไร
โอ้ยเหี้ยเสียงช็อต
อุ้ยไม่มีพันโรงอ่ะแม่งไอ้ห่า
อย่าบอกนะว่ากูตายต้นต้นเกม
เนี่ยกูจะตายต้นเกมเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวต้องต้องรีบทำภารกิจก่อน จะได้ที่เกิด
อ่า
มึงอย่าไอ้พวกมึงอย่าเกรง เดี๋ยวมึง
มึงตัวแฝง
เฮ้ย ตกใจหมด
เอ้ยนางผู้ใหญ่ไปไกลตีนกูเลย
ก็เฮียเลย
มึงอะตัวแฝง
ตัวแฝงแล้วลูกซองฮะลูกซอง
ตัวแฝงไอ้สัส
ลูกซองฮะอะไร
ลูกซองอะไรวะลูกซองอะไรวะ
ลูกซองไงเออ
อืมระเบิดท่อไปแล้ว
อืมดาวน์โหลดเลย
จะตายยังมีคนตายยังมีคนตายยัง
อ้า
ตายยัง
เอาปอกเป็นศพเอ้ย
กูคายกูให้มันคายกู
ปอบมันจะคายศพเหรอวะ
<laughs> เออนั่นแหละ
เฮียบอกเป็นศพไปแล้วศพหนึ่ง
แต่กูโยนแล้ว
ตายเยอะจุง
กูโยนไม่ทันหรอกแม่
ใครเป็นผีปอบวะ
เอามาให้กินด้วยเธอ
อะไรเป็นผีปอบวะ อะไรเป็นผีปอบวะ
ไม่เอามาให้กูกินด้วย
ฮัลโหล ใครเป็นผีปอบวะ
เสนอหน้าออกมายอมรับดิ
ใครเป็นผีปอบวะ เสียงนี้ก็ยังอยู่
ไม่ได้กินนานเลย เอาสีอะไรเนี่ย
เอ้ยสรุปเอาสีอะไรออกเนี่ย เออสีดำใช่ไหม โอเคเอาดำออกเลย ซากุระบอกว่าสีดำก็เอาสีดำออกเลย
ดำเหรอ
อย่าเก็บไว้
ใจดำ
เออเขาบอกว่าดำอ่ะก็ต้องเอาดำออกซิเออเก็บไว้ทำไมอ่ะ
ผมครับผมขยายกล้องได้ด้วยนะครับ ผมเป็นผู้
ไม่ยังไง ก็หนูเนาะ
ตัวแฝงสามตัวมี sniper ด้วยผู้คุมวิญญาณผ่านโรง แตกซะเลยดำ กดข้ามจำไว้
อืม
ผมจะขยายกล้องภายในกี่วินาทีทุกคนจะเริ่มหรือยัง
ขอทำ quest อย่างรวดอย่างเร่งด่วน
เฮ้ย
และปิดท่อ
อย่านะ อย่านะ
อยากให้
อย่านะอย่าฆ่ากูนะ กูไม่ได้หลายเกมแล้วนะ
ปัง อ้าว <laughs> ชมพูแตก
เออช่างประปา
อะไร
<laughs> กูระเบิดท่อชมพูไอ้ชมพูแตกเฉยเลย
อ่า ไอ้สีส้มขมือบสีส้มขมือบเร็ว
<laughs> โอเคกดเลยกดเลย
ไอ้สีส้มขมือบ ไอ้สีส้มขมือบ
ไอสี
ไอ้กูแล้ว
ไอสีส้มขมือใช่ไหมสีนี้เป็น
เอาสีส้มไปก่อน
อ่าเดี๋ยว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 แป๊บนึง
สีส้มก่อน สีส้มขมือบ
ฆ่าฆาตกรได้แล้วนะครับหนึ่งเพราะว่าฆาตกร
สีส้มตัวกลางอ่ะนะ สายบอกมาว่าสีส้มตัวกลาง ไอ้สีชมพูเอ้ยไม่ใช่สีชมพูดิสีซากุระมันโดนระเบิดท่อแตก
ระเบิดท่อแตกมันมุด
เอาสีส้มไปนะปุ๊
รักษา
ไปฟังสักคำ
เพราะว่าพวกผมเป็นผู้คุม
เอาสีส้มไปเลยมึงต้องผู้คุมบ้าบอหรอก
เขางัดระเบิดใส่สามท่อเออสามลูก
จะจบแล้วจะจบแล้ว
แล้ว
สีส้มเลยครับ สีส้มเลย
จะจบแล้ว
เราเล่น
ไหมครับเพราะว่า
เกมเดียว
คน
เกม
สิบ
ที่
เดียวเหรอ
สิบ
มุดท่อผมจะสมน้ำหน้า
เกมเดียวโอเค
แต่ถ้าคนที่ฆ่าผมแล้วก็ผมจะเป็นวิญญาณไปตามผมนะครับ
ทีนี้กูสนุกไหม
กวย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 
โอเคเกมเดียวก็ดีกูจะได้ไปดูไอ้นั่นต่อ
ใช่เสร็จที่จบก็ไปดูอันนั้นต่อแล้ว
จะจบแล้วยังไม่ตาย
เอ๊ะแตกสีส้มแตก
เอาโหวตผมทำไม
ไอ้ส้มแตก น่าตู้กลาง
สีส้มมันเป็นตัวกลาง
ไปแล้ว ปอบกับ
โหวต
ตะกระไปแล้วเหลือแค่ตัวแฝงแล้วทีนี้
สมน้ำหน้าไอ้ควาย
เนี่ยไอตัวแฝงเนี่ยเออ
แต่กูดินะสมน้ำหน้าไอ้โง่
ปาช่างประปาช่างประปา
เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี่ย
สมน้ำหน้า
ไอตัวอะไรชอบแพ้เนี่ย
ดูเหมือนว่าคลิปนี้จะไม่ถึงสิบนาทีนะเนี่ย
ขอแพ้เนี่ย เนี่ยขอแพ้เนี่ยขอแพ้เนี่ยเนี่ย มึงฆ่ากูตะเลิดตะเลิดบินตะเลิด สีอะไรมันเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่าวะ เนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยมึงมึงตัวนี้ให้นางรถตามเลย
แล้วออกซิเจนไม่มีใครทำอ่ะ
ตัวแฝงเหรอวะเนี่ย
เออเนี่ยตัวแฝงที่ฆ่ากู
สีอะไร
บอกเลยกูใช้โปรแกรมโกงเปิดแล้วเปิดโปร สีพุทราแดงเอาออกเลย สีพุทราแดงเอาออกเลยจ้า กูเปิดโปรแล้ว
จะจบแล้วจะจบแล้ว
พุทราแดงออกเลย ผมสงสัยมากเลยพุทราแดงอ่ะ
ไม่ทำเลย
คง quest อะไรก็ไม่ทำเลย วิ่งอย่างเดียวเลย โอ้สงสัยมากเลยอ่ะ จริงๆกูเปิดโปรแล้ว
จบแล้วมันเหลืออีกหกคนเนี่ย
สงสั
ใส่พุทธแดงอ่ะครับ เอามันออกไปเลยครับ
ผมกำลังไป
ก็โหด ผมว่าพุทธแดง
ก็มึงฆ่ากูไง
เอาเอามึงออกไปดิกูรู้เองอ่ะ
ชมพูหมดอีกแล้วเดี๋ยวสีชมพูได้ตายแน่
ว้าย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 
เพราะว่าผมคือ
นั่นไงตัวแฝงเหลือศูนย์แล้วจบเกม
ตายแล้ว
วาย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  ว่าไหมกูใช้โปรวายวายกูใช้โปร มึงรู้ยังว่ากูใช้โปรนะกูรู้หมดทุกอย่างไอ้พวกโง่ ด่าเขาโง่กูได้ปิดเลย โอเคจบแล้วคนดูบ๊ายบาย